ตลาดต้องชมวัดพระนอนจักรศรีวรวิหาร ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลจักรีอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี ก่อตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะช่วยสนับสนุน ส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลจักรีและตำบลหรืออำเภอจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งตลาดต้องชมนะครับ เป็นสถานที่ร่มรื่น ท่านจะได้บรรยากาศใต้ร่มเงาไม้นะครับ ร่มเย็นสบายนั่งพักผ่อนซื้ออาหารมานั่งทาน ซึ่งมีสินค้ามากมายหลากหลายครับ มีครบวงจรนะครับ สินค้าให้ท่านเลือก ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้นะครับ ของฝากต่างๆ ปลาร้า ผัดเผ็ด น้ำพริกเผา น้ำพริกผัด มีสารพัดครับ จะเน้นสินค้าประเภทผลิตในท้องถิ่นของตัวเอง
เมี่ยงคำลูกเมี่ยงคำสมุนไพรนะ สูตรโบราณลูกมีที่นี่วัดพนอนนะลูกนะ รับรองได้ว่าอร่อย
ร้านบ้านผู้พันนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปห้าดาวประจำจังหวัดสิงห์บุรี เป็นของดีคนสิงห์บุรีนะคะ ตัวหลักเลยก็คือเป็นปลาร้าสับผัดสุก
ถ้าท่านมาที่วัดพระนอนนะครับ ท่านไม่ผิดหวังครับ ทุกท่านที่สนใจวันพักผ่อนดีๆ ก็ขอฝากตลาดต้องชมวัดพระนอนจักรสีห์วรวิหารอีกหนึ่งที่นะครับ ให้ท่านพิจารณาเพื่อมาพักผ่อน ก็ต้องขอเชิญชวนด้วยใจจริงครับ เพราะว่าเรามีสถานที่รองรับพี่น้องประชาชนครบวงจรครับผม